โหรถเก่ามันแค่ชื่อ
ครับผมตอนนี้รถเก่าแค่ชื่อจริงๆครับ
แค่ชื่อจริงๆอ่ะบอกบอกคนดูหน่อยว่าทำไมคอนเซปต์ถึงต้องเป็นสองห้าศูนย์
ถ้าสามร้อยอาจจะบินครับ
ฮะ
<laughs> ถ้าสามร้อยอันน่ะเอาอาอาจจะเอาไม่อยู่ครับไม่ก็อยู่ครับ
เคยป่ะว่าโกหกเรื่องอะไรแฟนเงี้ย
อ๋อโกหกครับ แฟนถามว่าทั้งหมดทำอะไรบอกแค่สองหมื่นครับ
โอ้สวัสดีครับ เอสโมโต Thailand ครับวันนี้ผมพามาดูรถมัธยมดันโลสวัสดีครับ เอสโมโต Thailand แอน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  แอน แอนสวัสดีครับ เอสโมโต Thailand ครับวันนี้ พี เอส มาเยือนที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอท่ายางถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับวันนี้ตามกระแสเลย พี เอส ไปงาน รถเก่าของดีเมืองเพชร เอ็นหมูโหงานนี้โคตรสุดเลยครับรถขาวๆทั้งนั้นเลยรถ วันนี้ พี เอส ไม่ได้พามาดูรถสีขาวแต่เป็นรถสีแดงวันนี้อยู่ที่อู่ของช่างมอสช่างมอสอยู่ข้างๆแล้วเดี๋ยวไปเจอช่างมอสกันครับ สวัสดีครับช่างมอส
สวัสดีครับ
นี่โอ้เสียงมาเป็นพระเอกเลยอะ <laughs> ช่างมอสไอ้รถขาวๆแล้วไปร่วมงานเราไปเจอกันเราไม่ได้เจอกันด้วย
ไม่เจอไม่เจอ
เราเจอรถของช่างที่อยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราเป็น อี พี ต่อไปช่างมอสมาเยือนที่ร้านทำไมร้านดูใหญ่โตทำอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้ผม modify รถยนต์แต่งแล้วก็ซ่อมทั่วไปครับ
modify รถยนต์แบบไหนสไตล์วัยรุ่นเลยปะ
อ่าสไตล์วัยรุ่นทำวิ่งแข่งแล้วก็วิ่งเล่นขับเล่นอะไรกันเลยครับ
ครบวงจร
ครบวงจรเลยครับทำทุกอย่างกับรถยนต์คันหนึ่งเลย
โอ้เด็กเพชรบุรีรู้จักช่างมอสเป็นอย่างดีเลย
น่าจะพอมีรู้จักมั่งครับ
remap อย่างนี้แพงไหมที่นี่รถยนต์
remap ก็ราคาทั่วไปครับ
ทั่วไป
อ่าราคาตลาดเลยก็อยู่ที่ประมาณสามพันห้าร้อยบาทครับ
ศรัทธาก็มา
ใช่ครับ
ประมาณนั้นแต่มอเตอร์ไซค์เต็มร้านเลย
อันนี้มอไซค์ทางโซนทางนี้จะเป็นรถอ่าจับจากลานประมูลเอามาปั้นขายครับแต่อย่างมอไซค์ที่เป็นแบบเนี้ย อ่าผมทำเล่นกันเองในอู่เพื่อจะไปเที่ยวงานรถคลาสสิกหรือว่าอะไรประมาณนี้กันครับ
อ๋อช่างมอสเป็นคนขึ้นขึ้นเองด้วย
ขึ้นเองทุกชิ้นส่วนเลยครับก็คือตั้งแต่วางเครื่องขึ้นมาเลย
อืมรถยนต์ก็เอาแต่มอเตอร์ไซค์นี้เป็นงานอดิเรกอย่างนั้นปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ครับแต่ก่อนหน้าทำรถยนต์ก็ทำมอเตอร์ไซค์มาก่อนเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาอยากจะได้ รถแบบนี้ช่างมอสรับทำไหมเอาจริงๆ
ถ้าผมไม่ค่อยมีเวลาทำครับถ้าลูกค้าเขารอได้เขาไม่รีบ
อืม
อะไรประมาณนี้แล้วก็มีโปรเจกต์ทำแบบจบคันเลยอะไรเงี้ยโอเคอาจจะรับแบบเป็นเคสเคสไปทีหนึ่ง
อ๋อคุยกันอีกที
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าลำแต่ว่าถ้าเกิดรอได้
ใช่ ไม่ไม่ได้ลำเลยครับผมทำรีบทำให้ทุกคันอยากให้ขี่ได้ทุกคันครับ
เออ อ่ะคุณดูดูก่อนโน้ตทางโน้ตนะคือร้านทำรถรถยนต์นะ อันนี้คือส่วนของมอเตอร์ไซค์อันที่จริงๆตรงนี้ก็มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ควบกันเลยมั้งเนี่ย
อ่าจะแบ่งแยกไว้เลยครับ
อ๋อเป็นโซนเลย
รถยนต์คือรถยนต์โซนนี้จะโซนเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับ
อ่ะ ใครอยากให้ช่างมอสทำนะครับก็สกิดตาม Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะช่างมอสมีโปรอะไรให้กับคนดูของทาง เอสโมโต ไหม
ก็ลองถ้ามาจาก พี เอส ก็มีราคาพิเศษให้ครับ
แพงขึ้นกว่าเดิม
แน่นอน แล้วเลย
ผมไม่ใช่นะอย่ามานะถ้างั้น
ครับผม
รถคันนี้เป็นของใครครับช่างมอด
อันนี้เป็นของพี่กุ๊กบินซินครับ
พี่กุ๊กเบนซินอุ้ยไอ้นี่เครื่องอะไร
อันนี้เป็น ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบเป็น
ไม่โครงขาดเลยเหรอ
มันก็มีมั่งครับแต่เรา อยากได้ให้รูปทรงมันออกมาดุดันประมาณนี้ครับ
ครับ
ให้มองเครื่องมันโหดหน่อยหนึ่ง
โหรถเก่ามันแค่ชื่อ
ครับผมตอนนี้รถเก่าแค่ชื่อจริงๆครับ
แค่ชื่อจริงๆอ่ะเดี๋ยวส่งไม้ต่อเดี๋ยวช่างมอสจะส่งไม้ต่อไปให้
พี่กุ๊ก
พี่กุ๊ก
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเชิญพี่กุ๊กเข้ามาในรายการเลยขอบคุณครับช่างมอสขอบคุณครับพี่กุ๊กอยู่นี่แล้วสวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ พี่กุ๊ก
ครับผม
ดีเซลเฮ้ย
เบนซินครับ
เบนซินคืออะไรพี่ฉายา
ฉายามันเพื่อนเรียกกันครับ
เป็นประมาณไหนครับพี่กุ๊ก
มีประวัตินิดหน่อยพี่เกี่ยวกับน้ำมันเบนซินอะไรประมาณนี้พี่
อ๋อ ดีหรือไม่ดี
ไม่ดีครับ
อ๋อไม่ดีเลยเหรอจริงเหรอ
จริงครับพี่
พี่กุ๊กทำไมชอบรถเก่าแบบนี้
อ่าหลงรักว่าง่ายหลงรักเลยเพราะว่าเมื่อตอนสิบปีที่แล้วผมก็เล่นรถเก่ามาก่อนครับ
สิบปีที่แล้วพี่กุ๊กอายุเท่าไหร่
ครับผม ตอนนี้ประมาณสามสิบสองครับ
สามสิบสองสิบปีที่แล้วยี่สิบยี่สิบนิดๆตอนนั้น
ประมาณสิบแปดสิบเก้าครับพี่
ไปเห็นอะไรรถคันนี้
ไปเห็นทางหน้าอย่างเดียวเลยครับชอบทางหน้าตัวเองมีแค่โอสคูเก่าๆแต่ไม่มีตังค์ที่
โอ้ พี่โอสคูก็เท่นะพี่กุ๊ก
สมัยนั้นมันมันไม่มัน
เอาไม่เท่แต่ยุคนี้มานะโอสคูอะได้อยู่นะ
มันไม่เท่ <laughs>
แต่ผมชอบหลังหน้า
ชอบจิตใจชอบทางหน้าแต่ไม่มีตังค์ไม่มีปัจจัยอะไร อะไรหลายๆอย่าง
ไปเจอคันสวยใช่ไหม
เจอรถเพื่อนตัวเองครับ
เครื่องอะไรบล็อกอะไรเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเต็มที่ก็บล็อกร้อยยี่สิบห้าก็ก็แค่โซนิคครับ
ก็แต่ยังโดน
ก็ชอบครับ
เอาแล้วพี่มาใส่เครื่องสองห้าศูนย์นะพี่กุ๊ก
ชอบ มันมันมันต้องขยับครับ
ฮะ ฮะดูดิ ต้องไปใหญ่เลยเหรอ
<laughs> ครับผมมันต้องขยับครับ
ทำไมต้องเป็นสองห้าศูนย์อ่ะผมให้
ครับผม
คอนเซปต์ลูกค้า บอกบอกคนดูหน่อยว่าทำไมคอนเซปต์ถึงต้องเป็นสองห้าศูนย์
ถ้าสามร้อยอาจจะบินครับ
ฮะ
<laughs> ถ้าสามร้อยอันน่ะเอาอาจจะเอาไม่อยู่ครับไม่ก็อยู่ครับ
ถ้าใส่เครื่องบล็อกร้อยยี่สิบห้าได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ได้เลยครับ
แต่ไม่ชอบ
ไม่ชอบครับ
ชอบสูบตั้ง
ชอบสุดตั้งครับเป็นคนชอบสุดตั้งมาตั้งก็คือว่าเป็นความฝันมาตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
อืม
อ่าคือว่าอยากมีแบบเพื่อนแบบแต่มีอะไรแบบเนี้ย
สมัยนี้รถคลาสสิกครับมันไม่ต้องมันไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรสมัยนี้มีลูกโตทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
หรือเครื่องแฝงไปเลย
ใช่ครับ
มันไม่ต้องขับแบบเรื่อยๆแล้ว
<laughs> ไม่ไม่มีนะแต่ก็ประมาณนั้นแหละพี่
อันนี้ติดปีกเลยพร้อมบินเลย
<laughs> ไม่ครับ
ด่วนทันใจเลย
ด่วนใจครับ
ผมว่างานประจวบนี้ไปไหม
ไปครับ
กี่ชั่วโมงอย่างนี้ไป
มันประมาณก็
สี่สิบนาทีพอมั้งพี่ก๊ก
ก็ไปที่ราวก็ราวๆนั้นครับ
หยอกหยอกพี่
ครับครับ
อ่ะพี่กุ๊กทำอะไรบ้างคันนี้เดิมๆมายังไงก่อน
เดิมๆมาไม่มีอะไรเลยครับเป็นเป็นรถเดิมๆแห้งๆ
คันนี้ ไม่มีอะไรเลย แห้งๆสีนี้ไหม
แห้งๆเก่าๆเลยครับ สีนี้ครับแต่จะไม่รู้ไม่ทราบว่าเจ้าของเขาทำมาหรือเปล่า
พี่กุ๊กได้มาเท่าไหร่คันนี้
ได้มาแค่หกสิบแปดครับได้มาถูกมากครับ
หกสิบแปดบาท
เฮ้อหกหกพันแปดครับ
หกพันแปด
ครับผม
พี่ก็มีใบเทาให้ผมหน่อยสิ
เป็นรถได้คันได้มันถูกครับพี่เพราะว่าคันนี้เป็นทะเบียนด้วยอะไรด้วยได้ครบทุกอย่างเอกสารเอกสารมีครบไปทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
พี่ทำตั้งแต่วันแรกเลยไหมเครื่องสองห้าศูนย์
คือว่าแรกจะเป็นตัวนี้ก่อนครับ
ตัวไหนอันนี้ของพี่ก็เหมือนกัน
ตัวนี้ครับ ครับผม
เป็นเครื่องร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบที่แรกจะอยู่ใน body คันนี้ครับ
ไม่พอ
ไม่พอครับไม่ทัน
ไม่ทันด้วย
<laughs> ไม่พอ
เอากาจะเป็นหัวว่างั้น
ไม่หางๆก็พอพี่
โอเค อ่ะ ได้มาหกพันแปด
ครับผม
อะไรเดิมมั่งติดรถคันนี้
ตอน
นอกจากตัวถัง
ตอนนี้นะ
อ่ะ
ณตอนนี้ก็คือไฟท้ายครับ
ไฟท้าย อ่ะท่านผู้ชม
อ่าไฟพวกไฟไอขาไฟท้ายอะไรแบบนี้ครับ
เผื่อใครเกิดไม่ทันนะ
ครับผมพวกขาไฟท้ายอะไรแบบนี้ครับ
เบาะเหรอพี่
เบาะใหม่ครับพี่
เบาะใหม่ แต่ทรงเดิมเหรอ
ครับผม ส่งเดิมหมดทุกอย่างพวกตะกงตะเกียบอาร์มเดิมหมดทุกอย่างเลยครับพี่
อันนี้สั่งขึ้นทำใหม่
ใช่ครับ
แพงไหมพี่
เบาะ คงพอได้อยู่พี่ครับผม
ไม่กี่พัน
ครับผมไม่กี่พันครับ
อ่าไม่กี่พัน นอกนั้นใหม่หมดเลย
<laughs> ใช่ครับ
ไอ้เก็บเดิม
เกียบเดิมครับอาร์มเดิมครับอาร์มเดิมเขาแต่ชุดหน้าเปลี่ยนแล้วครับ
ชุดนี้ฮะ
ครับผมเปลี่ยนแล้วครับ
อันนี้เป็นของอะไรครับพี่
ของโซนิคครับ
โซนิก
ครับผม
ใครเป็นคนคิดว่าจะต้องทำแบบนี้
ช่างมอสครับ
ช่างมอส
ช่างมอสคนเดียวเลยครับทุกระบบจบที่ช่างมอสครับ
ไปศรัทธาเลยเขาอะ
ว่าอยู่ด้วยกันครับว่า
อ๋อนั่งคุยกัน
ทำรถยนต์อยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันมันก็
อ่า
ก็เรามันกลับมาคลาสสิกโยหวนกลับมาอะไรแบบนี้ครับ
ครับผม
ก็เลยจุดกำเนิดเลยเลยบอกว่าช่างมอสเราต้องทางหน้าเท่านั้นเพราะทางหน้ามันเป็นรถผู้ใหญ่ละมองเป็นรถผู้ทรงผู้ใหญ่หน่อยครับ
อืม ที่ผมถ่ายมาโซนภาคกลางนี้จะเป็นถ้าทางหน้าที่ใต้เยอะ
ครับผมโซนใต้จะเยอะมากครับพี่
อาจจะเป็นเครื่องเครื่องเดิมเครื่องแฝงมั่ง
ครับผม
แต่เป็นร้อยห้าสิบ
ครับส่วนมากจะเป็นร้อยห้าสิบครับ
อ่ะ แต่ที่ภาคกลางทางหน้าไม่ค่อยมี
ครับ
แต่พอมีก็ผมถ่ายของโอ๊ตมั้งสุลต่านกับของเอ็นหมู
ครับผม เอ็นหมูครับ
เออแหลกร้ายพี่
ท้ายอันนี้ผมได้มาจากลำปางพี่
มันระบบซ้ำซ้อนอะไรมั่งเนี่ยพี่
มัน
หนึ่ง
หนึ่ง
สองอ้าวแสดงว่าไม่มีเมียซ้อน
เมียไม่ค่อยได้ไปครับ
อ๋อเมียไม่ไป เมียมีแต่เมียมี่ไม่มา
อ่าเมียพี่แต่เมียพี่ไม่มาพี่
<laughs> ถ้าเมียพี่ไปงานงานหนึ่งนะกับพี่นะ เมียพี่จะไม่ให้ไปอีกตลอดชีวิต
<laughs> ส่วนมากจะไปเฉพาะประกวดอย่างเดียวครับ
อื
อ่ามีประกวดเพราะว่าจะรถยกขึ้นรถไป
ม อูงานเอ็นหมูงานขาวขาว
<laughs>
ผมสัมภาษณ์อยู่แบบมือผมสั่นอย่างนี้ผมไม่กล้า on air เลยนะ
ข่าวๆเปิดหลังมานี่งง
ครับ หลังอะไรพี่หลังรถเหรอ
หลังคน
<laughs> อ้าวสองเก็บอย่างนี้ป้าบป้าบ
ครับ แล้วก็พับตรงนี้ครับ
โอเค
ล็อกอยู่
อ่ะเมื่อกี้ทำไมต้องใหญ่ อ่ะผมผมหนึ่งอ่ะหนึ่ง
ครับ
สอง
ครับผม
สามพี่ใส่อะไร
ไม่ได้ใส่อะไรครับมันเป็นสมัยก่อนเขามันจะเป็นรถพ่วงแก๊สอะไรแบบนั้นนะพี่
อ่า
อ่าเป็นรถพ่วงแก๊สที่เขาพ่วงของพ่วงอะไรแบบนี้พี่
คือของมันต้องมี
ใช่ครับเพราะว่า สมัยก่อนมันมีครับเราคือว่ายังเอาของเดิมมาปั้นใหม่พี่
ครับ
คือว่าอันนี้คือว่ามันก็ของเดิมติดรถเนี่ยแต่นี่มันผุหมดแล้วผมเลย
ถ้าเป็นรถใช้งานก็ก็ซื้อแกงได้นะพี่พี่กุ๊ก
ได้ครับ
นอกแขวนตรงนั้นมัดตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เป็นรถพุ่มพวงขายของได้เลยเนี่ย
ได้ได้ได้เลยครับพี่
เฮ้ยอ่ะ
ห้อยท้ายผูกท้ายเลี้ยงไว้พี่
ขายน้ำท่อม เหมาะเลย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนวางโครงการอยู่เลยพี่ว่าจะตั้งตู้ลูกชิ้นแล้วไปนั่งขายในงานคลาสสิก แล้วก็แล้วก็เบียร์ลังนึงพี่
โอ้ได้เลยพี่ พื้นที่เหลือ
เบียร์เบียร์ลังนึงเบียร์ลังนึงก็ไอเตาลูกชิ้นไอถังเป็นถังผ่าครึ่งอะน้อยๆ
มันหมายถึงว่าลูกชิ้นนะขายเบียร์กินเอง <laughs> ลังหนึ่งไม่น่าพอผมว่าในงาน <laughs> อ่ะ
<laughs> ครับผม
อ่ะต่อไปพี่ อะไรผมเดี๋ยวเขาด่าผมอีก
ครับผม
เออเออเออท่อพี่ท่อสวยท่อสวย
ครับผม
สำนักไหนพี่
ช่างเจมส์สายสองครับพี่
เจมส์สายซองที่นี่เหรอ
ครับผมที่นี่ครับเป็นคนที่นี่ครับบ้านเดียวกัน
แพงแพงไหม
ไม่ไม่อะไรครับ
มันไม่เท่าไหร่เนี่ยผมไม่ชอบคำพูดของพวกคลาสสิกมากเลยอ่ะ
ไม่ ไม่กี่พันพี่
ไม่กี่พันเนี่ย
<laughs> ครับผม
<laughs> จริงเหรอพี่ใบกี่ใบเทา
สามห้าใบเทาครับเอ้
โว้
สามสามใบเทาครับ
สามสามพัน
ครับผม
ไม่แรง
ประมาณนั้นอยู่ราวๆประมาณนั้นครับ
ทั้งใบเลยใช่ไหมฮะ
เบ็ดเสร็จแล้วมันสามพันห้าครับพี่
อ่า
ครับผมแต่อันนี้ราคาเพื่อนกันนะ
เอาเพื่อนมีราคามิตรภาพด้วย
ครับผมพวกกัน
มีชุดเกียร์โยงมาพี่มาอยู่ข้างหลังผมมีชุดเกียร์โยงนะฮะ
ครับผม ครับผม
ทั่วไป
ทั่วไปครับ
อันนี้พักเท้าหลัง เออไม่ดัง
ทั่วไปครับพี่
เออ ไม่เป็นไรเอาคืน <laughs> โชคครับ โชคอะไรพี่พี่กุ๊ก
อ่า Y ว าย เอส ครับ เป็นของนูครับพี่
เฮ้ยมันต้องในตอนแล้วพี่ ไม่กี่พัน
<laughs> ไม่กี่พันพี่เดี๋ยวก็ยังเก็บเจ็บอยู่พี่สองต้อง
ห้าสิบห้าสิบใบเทาเอง
ต้องสองคันนะพี่
ห้าสิบใบเทาเอง
ทำคันนี้ก็ต้องทำคันนู้นด้วยพี่เพราะว่าจะทำคล้ายๆแฝดกันอยู่พี่
พี่ทำเยอะ
<laughs>
<laughs> ต่อไป
แต่ส่วนมาก
อันนี้เดิมใช่ไหมพี่กระเป๋านี้
ครับ ครับผม
มีเก็บน็อต
เดิม เก็บน็อตครับ
อันนี้มีงานโป๊นิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
ทั่วไป
ทั่วไปเพราะเป็นรถเก่าครับพี่ธรรมดาของรถเก่า
ผมรู้สึกว่าพี่จะทำให้มันเดิมแต่ว่าไม่ไม่เครื่องเดิม
ใช่ครับ พยายามจะให้รูปออกรูปลักษณ์เดิม
พวกสวิตช์เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมมาดู
ครับผม ครับผม
ทั้งสองฝั่งเลยตัวไหนก็ได้อันนี้คือเดิม
เดิมครับเอ้ยอันนี้ซื้อมาใหม่ครับพี่
แต่ว่าเป็นเป็นตรงรุ่นไหมพี่
อันนี้เป็นของพวกมังกี้ครับพี่
เอามังกี้เหรอ
ครับผม
อ่ะขอโทษนะครับท่านผู้ชม
น่าจะใช่ครับ
<laughs> ผมไม่ลึกจริงๆบล็อกกุญแจเหรอพี่
บล็อกกุญแจเป็นบล็อกเดิมครับพี่
บล็อกเดิม
ครับผม
พวกนี้บล็อกเดิมตุ๊กตาแฮนด์บล็อกเดิม
ดูของของของเดิมมาติดรถเลยครับพี่
เดิม
อ่าไอชุดนี้เดิมเดิมครับแต่ชุดน็อตไล่
ข้างล่าง
ครับ
ถึงจะเป็นของ
โซนิคครับ
โซนิก
ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยพี่คืออะไร
อ่าป้ายบางคน รถป้ายทะเบียนครับป้ายทะเบียนนี่ผมสั่งตีมาเองครับพี่
อ๋อปกติป้ายทะเบียนจะอยู่หลังแต่ถ้ารถพวกเนี้ย
สั่ง ครับผมอันนี้ มันต้องอยู่หน้าพี่มันจะมอง
จริงๆรถแบบนี้ผมเห็นเยอะที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ
ใช่ครับแต่สาม
เบตงยะลา
สามชายแดนภาคใต้เขาจะเป็นใส่เป็นตัวดิสกันพี่เป็นตัวดิสเป็นตัวดิสคู่ครับ
อืม ล้อโคตรเจ็บท่านผู้ชมดูสีดิ
อ่าอันนี้
ดี บี เอส
ดี บี เอส งานเก่าพี่
นี่
สิบปีที่แล้วเป็นคนเป็นเป็นฮิตมากในในยุคคลาสสิกตอนนั้น ตอนนี้ก็ถามว่าก็ของแรอยู่พี่เพราะว่าหาไม่ค่อยได้ครับ
สามพันเท่าไหร่พี่ตอนนี้สามสี่พันไหมตอนนี้
<laughs> ประมาณนะครับเนี่ยคันนั้นนะพี่ผมมีขอบคู่เดียวนะ
โอ้โห
จากขอบคู่เดียวรถคันนั้น
เดี๋ยวพี่ได้มาจากไหนบอกว่าหายาก
ผมได้ที่พวกมาครับ
อ๋อพลัง
ไปเจอเขาแพ็คอยู่ในกล่องอย่างดีเลยเขาไม่ได้ขายเขาไม่ได้อะไรเลย
จบมาเท่าไหร่
ขอบไหมครับหรือว่าชุดขอบชุด
ขอบเหรอ
ขอบล้อผมจะมาอยู่ที่สองพันห้าครับ
สองพันห้าร้อยได้ราคาถูกมาก
ครับผม
ถูกมาก พลังพวกฮะ ดุ้มเป็นของอะไรพี่
ครับผม ดูมันของเว็บละยี่สิบห้าครับ
ทั้งชุดหน้าหลังเลย
ครับ ครับผม
โอเค ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ดูรวมๆหน่อยครับ สวยไหมล่ะ คลาสสิกได้ใจ แต่ว่ามันไม่เดิมนะฮะท่านผู้ชม ยุคนี้มันเดิมมันอยู่ยาก
อยู่ยาก
อะไรเขาบอกว่าอะไรนะ เดิมๆยอมเดินดีกว่า
ยอมเดินดีฟ้าครับ
ประมาณนั้น แล้วกินน้ำมันไหมพี่
ก็ไม่เท่า
มันมันก็กินนั่นแหละท่านผู้ชม แต่ผม
แต่ผมว่ามันจะ
อย่าพูดกวนตีนผมนะ
ครับผม
รถมันกินน้ำมันทุกคัน
ครับผม
<laughs> ที่ผมถามพี่เขาเนี่ย
แต่ผมว่ามันจะกินน้อยฝ่าอยู่กับบอดี้ ซี บี ครับ
อันนี้ถังนี่กี่ลิตร พี่กบ
ประมาณน่าจะห้า
ห้าลิตรแต่มันเป็นหัวฉีดอะเนาะ
ห้า ใช่ครับ
ก็น่าจะได้ อาจมีถังสำรองอีกนิดเนาะ
อ่าครับผม
แบบแกลลอน
แต่ผมที่ออกงานเอ็นหมูผมก็เติมแค่ครึ่งถังแค่นั้นไปกลับสบาย
โหพี่พี่ก็อยู่ใกล้เกิน
<laughs> โอ้จะกลับมาก็ขี่ตามบ้านเลยเยอะเลยนะเพราะ
อ่าโอเค
ผมใช้งานทุกวันครับ
โอเค ดูอีกฝั่งหนึ่งครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้มีการสะบัดด้วย เออริน
ครับผม
ของมันต้องมีอะพี่รถมันแรง
ของ ของมันตรงนี้ครับ
เท่าไหร่พี่กุ๊ก
ตัวนี้ผมจบมาที่ไม่ไม่แพงครับไม่กี่พัน
ไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ สเตอร์พี่ไล่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่แพง สเปอร์ผมไล่สามแปดครับ
อ่ะผมถามหน่อยทีเนี้ย โซ่ พอมันเป็นสองห้าศูนย์พี่ใช้โซ่อะไร
ผมใช้โซ่สามแปดศูนย์เนี่ยแต่นี้บางทีเราปรับขนาดได้เราชุดสเตอร์หน้าเนี่ยช่างมอสเขาจะกึ่งเบ้าให้ครับ
อืม แต่ถ้าโซ่ตลาดทั่วไปมันจะไม่ขาดง่ายเหรอพี่
ไม่ครับไม่เท่าไหร่ครับ
จริงเหรอ
จริงครับแล้วนี่ผมใส่มายังไม่ไม่เห็นมีอาการ
แรงกระชากสองห้าศูนย์มันเอาเรื่องอยู่นะ
มันมันจี่อยู่ครับแต่นี่เรามีอะไรหลายๆอย่างพี่แต่ทุกคนก็ว่าอาร์มผมเอาไม่อยู่แต่ก็อยู่ครับพี่
อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ทำมาเสร็จกี่ปีแล้วครับพี่
เพิ่งเสร็จเมื่อปีนี้นะครับพี่
แต่ใช้งานตลอด
อ่ะเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าคาปีมาแล้ว
ครับ
ใช้งานตลอดทุกวันขี่รถไปนู่นไปอูไปบ้านไปอูเข้าตลาดแบบนี้ครับพี่
อืมอ้าวมาดูที่เครื่องยนต์แล้ว เครื่องยนต์เป็นสองห้าศูนย์นะครับ ตัวนี้เอกสารครบครบหรือเปล่า
ครบครบครับ
ครบพี่
ครบครับ
หม้อน้ำมีเนียม
ครบครบ
ครบครบเลย ชุดไฟของเขาเลยใช่ไหมฮะ
ของเขาเลยครับพี่
ลูกนี้เท่าไหร่
ผมได้มาแค่สิบสองครับ
สิบสองใบเทา
ครับผมเป็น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 ทะเบียนด้วยครับ
หมื่นสอง ชุดไฟพร้อม
พร้อมทุกอย่างเลยเพราะรถเขาประสบอุบัติเหตุ
อืม
เคยเขาขายซากอะไรแบบนี้ครับพี่
แต่พี่ไม่ถือใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่ถือไม่ไม่เคยถือครับ
โอเค ไม่ถือไม่เป็นไรฮะ ถือไปก็หนัก
<laughs> ใช่พี่
<laughs> เนาะ
อยู่อยู่ที่คนใช้งานพี่
อยู่ที่คนใช้งานอยู่ที่ใจเรา
ครับ ใช่ครับ
เหมือนเห็นนั่งๆก็อาจจะมีซ้อนท้ายสักคนนึง
โอ้โหแวบเลยพี่แวบแวบเลยมีปัญหา
โอ้ย โอเคประมาณนี้ท่านผู้ชม
ไปไหนไปกัน
ดูรวมๆเลยผมว่าโหดของพี่กุ๊กโหดจริง แล้วการสะบัดก็น่าจะใช้งานได้จริงครับ
ใช้งานได้จริงครับ
ครับผมมันได้อารมณ์แบบเสียงแบบกึ่งบิ๊กไบค์สักหน่อยเนาะ
ประมาณประมาณนั้นนะพี่
แล้วก็
ตึงๆมือหน่อย
แต่ว่ารูปลักษณ์รถของเราเวลาเราขับไปเราเห็นหน้าของมันคือรถเก่า
รถเก่าครับพี่
ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง
ยังได้อารมณ์อีกแบบครับ
พี่ชอบแบบไหนถ้าเดิมกับกับเครื่องแฝงแบบนี้
แฝงที่ฟ้าพี่
จริงเหรอ
จริงครับ
แล้วเธอชอบจริงๆท่านผู้ชมอ่ะพี่ก๊กสตาร์ทให้ฟังหน่อยคันนี้
ครับ
เป็นยังไงเสียงท่อมน้ำท่อมน้ำท่อมน้ำท่อม ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ ไม่ตอบด้วย <laughs> โอ้ย
คุณลืมปลั๊กสวิตช์ครับ
รถเก่ามันแค่ชื่อ
รถเก่าเก่าไอ้เชื่อพี่
ว้าว เวลาเจอพักพวกทำไงครับ
ฮะ
เจอพักพวกทำไง
ยกนิ้วครับ
อ๋อยกเดียวเหรอ
จะบอก
ไม่เบิ้ลใช่ไหม
ไม่เบิร์ดครับ
ผมเบิ้ลได้ไหม
ได้ครับพี่
เฮ้ย
เอาเรื่องอยู่พี่
แต่มันก็ลั่นเอาเรื่องนะพี่
เอาเรื่องอยู่
พี่เอาแบตไว้ไหนอะซ่อนไว้ไหน
ซ่อนอยู่ในโครงกลางพี่
อ๋อ
เก็บ
หมกเข้าไปเลย
หมกทุกอย่างครับปั๊มตรงปั๊มติ๊กหมกข้างหมกครับ
โหโหโห
มันต้องมีปั๊มติ๊กด้วยครับ
ก็คือช่างจบที่ช่างมอส
ทุกระบบจบที่
ทุกระบบจบที่มอส
ครับผมทุกระบบจบที่มอครับ
<laughs> โอเค
เพราะมันไม่ได้ไปไหนครับอยู่กันแค่นี้
คันนี้แรงไหมเอ้า
แรงไหมก็พอมันก็พอวิ่งได้พี่
มันมันดูเรือนไมล์ไม่ได้ท่านผู้ชมเรือนไมล์มันแค่หกสิบเองอะ
ครับผมของมันอยู่แค่หกสิบเองครับหกสิบร้อยครับ
ความรู้สึกพี่เคยวิ่งสูงสุดเท่าไหร่
น่าจะประมาณร้อยหกครับตั้งนั่งขี่ไปเฉยร้อยหกก็คู่ครับ
พี่ พี่ดูตูดใคร
ช่างมอสเนี่ยครับ
อ๋อคันนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับไปแล้วช่าง
คันนั้นสามร้อย
สามร้อยครับแต่เรา body เบาฝ่าพี่
อ๋อเอาแล้วขิงกันแล้วสำนักเดียวกันขิงกันแล้ว
body <laughs> พอเรา body เบาฝ่าพี่
เด็กเพชรจบยากด้วย โอ้โห
ครับสนุกสนุกพี่ขำๆครับ
เอาสนุกขำๆอ่ะประมาณนี้ฝาก
ครับ
Facebook ให้กับท่านผู้ชมเข้าไปติดตามหน่อยครับอ่ะ
อ่าผมกุ๊กเป็นตินนะครับถ้าไงติดตามฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคแค่นี้
ครับผมกุ๊กเป็น
มีมี TikTok ไหมพี่
น่า ติดต่อคือกอกุ๊กสต็อกดาร์ครับ
อืมทำคอนเทนต์อะไร
ก็เกี่ยวกับรถนี่แหละครับพี่
โอเค
ทำก็เกี่ยวกับรถอะไรรถอย่างเดียวเลยพี่
แฟนพี่เคยซ้อนไหม
ไม่เคยยังไม่เคยเลยตั้งแต่เสร็จมาครับ
เขาเคยอยากลองซ้อนไหมพี่
เขาก็ไม่เคยพูดถึง
เหรอเขาด่าไหมแต่งรถอย่างนี้
ครับผม ก็มีบ้างครับ
บอกว่ามันไง
ความสุขของเราพี่
อ๋อเขาแต่งหน้าเราแต่งรถ
ใช่ครับ
นั่นหน้า
ประมาณนั้นครับพี่
ขวัญใจผู้ชายแล้วผม
แต่เราแต่เราไม่ได้บกพร่องในครอบครัวไม่เคยบกพร่องเรื่องนั้นครับแต่
ครับผม
ไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ
เคยป่ะว่าโกหกเรื่องอะไรแฟนเงี้ย
อ๋อโกหกครับเป็นโกหก
มันอะไรอะไรพี่
แฟนถามว่าทั้งหมดทำอะไรบอกแค่สองหมื่นครับ
โอ้จากจริงๆทำเท่าไหร่นะ
ประมาณสิบห้าใบเถาเอ้ยประมาณร้อยห้าสิบใบเถาครับ
ฟังไว้นะ แสนห้ากับสองหมื่น
สองคันนะพี่
ฮะเอาสองคัน
สองคันรวม สองสองคันรวม สองคันครับ
พี่มีค่าปิดปากให้ผมมาเนี่ย ผมสามารถตัดฉากนี้ลงหรือเอาออกก็ได้นะ
ครับผมไม่เป็นไรครับพี่
โอเค
แฟนแฟนรู้กัน
โอเครู้กันนะ
ครับผมครับผม
โอเคพี่พี่กุ๊กขอบคุณมากครับสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับผมครับ
เอสโมโต Thailand ครับอยู่กับพี่กุ๊กแล้วก็ตัวนี้คืออะไรพี่จริงๆยามาฮ่า
เอ่อว าย แอล ทู ครับ
สองห้าศูนย์
ครับผม
คันงามคันนี้ครับไปแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ